สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้อง สวัสดียามแลงเด้อจ้าพ่อพี่น้อง วันนี้อยู่คลิปสาวเอื้อยนะคะ วันนี้เราก็มีเมนูแซ่บนะคะ ผัดกะเพรากบนะคะ ผัดพะแนงนะคะ แล้วก็ผักบุ้งไฟแดงค่ะ
เขาบ่กินบ่
ไป ลมมาสั่น
อ้าวยังขึ้นเทิงน้องเติ้ลนอนค่ะ
เยี่ยกูหาพัดลมบ่เห็น
อ้าวพัดลมอยู่ตู้ใด
คือบ่เห็น
อ้าวไปเอาไปใส่ซะ เอ้าพี่น้องพัดลมหายไปดิ
มึงเมื่อบ้านมึงก็บ่เก็บเศษพัดลมมาแน่ มาใส่ตัวนั้นมาใส่
มันไม่มีเศษพัดลม <laughs> สวัสดีพี่น้องเด้อจ้า มันบ่เที่ยงอันนี้
สวัสดีตอนเย็นนะผู้ชม
ผัดพะแนงแกงหมู เอาไม่ใช่
มัน
วันนี้เมนูผัดกินข้าวเจ้าหนึ่งวัน พัดลมตัวนั้นเปิดบ่ได้บ่
โอ้ยเจ้ากัญญาไปกูกว่า อ่อนก็ได้
พัดลมอันนี้มันใบมันขาดแล้วค่ะ
มันเลยนะ
ใบมันหัก
พี่ให้มันนั่งนะพี่
เดี๋ยวหนูไปหาเบิ่งก่อน
ผัดกบผัดผักบุ้ง ผัดหมู
ที่จริงน้ำไม่ได้เต็มแต่เวลาเขาหนักก็ตั้งลง
ชิมดู ให้เป็นผัดคนผัดผักบุ้งไง
สิน
รู้สึกว่า
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อ
<coughs> ตายสิบปีก็ไม่เน่าไม่เปื่อย
อืมข่าวนี้นะมันเป็นจะได้เฮ้ย สาคร
นี่ไงครับลมค่ะ
เข้าเทียนนะ
เอาไปตูดแต่มื่อน่ะ
หุงหลาย หุงหลายมันเลยนั่น ข้างล่างมันเละ เริ่มก็ซุกก็ใส่น้ำลาย
ยา
มาเด้อท่านผู้ชม ผัดมันต้องเอ่อต้องเป็นหมูติดมัน หรือว่าสามชั้น
นี่ให้มันตายด้วยนะ
ถึงแซ่บ
เอาใช่มันสัก เอาดูอวยครับซ้ำ
ก็โคตรจึ้งมากกว่าโห
โอเคแล้วใช่ไหมอ่ะ
พอแล้ว
อย่าไปใกล้กล่องมา
พัดลมเนี่ยอาจจะไม่มีเสียงเท่าไหร่
อันนี้ประมาณพี่ น้องเวลาสู้สาวเอ้ย <coughs> โง่กว่าพัดลม
พอแล้วแค่นี้นะ กินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้ยกล่องก็ได้
เขามันเทิงบ่อยากสู้ข้างล่างเลย
อืม
หุงข้าวเปิดลายโพด
เข้ามา ถอยไปอีกกล่องมานะ อืม
ได้ยังไงได้อยู่
บักขึ้นใส่ซอส
จนมันเหนียวเป็นอย่างง่ายๆเค็ม
ต้องกิน
ใส่รสดีใส่ซอสหอย
ต้องกินกับข้าวเจ้ามันจะแซ่บ
ซอส อ่าฟ้าเหลือง มันพวกเค็มอยู่แล้ว
ฟางเขียว
มันมีแต่แนวเค็ม
นี่ ต้องกินกับข้าวเจ้าพอดี
ๆตัวใดพอดี
อืม
เอา กูบริวารของกูเค็ม ตัวโน้นมันเค็ม
เอาแล้วผักบงแล้วพอดีกิน กับข้าวเจ้า อืมเห็นบ่
ผัดกบเลยจ้ะ ผัดกะเพราบ่มีกะเพราบ่ บ่ได้บ่ได้กินข้าวเที่ยง กินข้าวเช้าก็สิบโมงเนาะ
เธอไม่กินผัดกบเหรอ เหรอ อันอยากไปไอ้ผักนี่ กบไปหาโก ตอนแรกกูจะผัดกินเองอยู่นะ ใช่ รู้สึกไม่ได้กินเลยเนาะมันกบแล้วเนาะ เบิดย่ามแล้วเดี๋ยวนี้
ยังอยู่ในอยู่แต่คนเลยนะเบิร์ด
อ๋อ อันจักโต๊ะนี่นะ
ห้าตัว
อ่าตะโปดโปมาเห็ดมาสู่
อืม
เฮ็ดกิน
ไปจะกิน
มันก็ยาก
แล้วแซ่
อะไรดอก
มันก็ยากอยู่ก็พอ
อืม อืมอืม
ชาไทยพาดักกล้องวะนะเว้ย เบิร์ดมันกับเบิร์ดน้อย มันมีไข่มันได มึงไข่มันบริตัดเอาแย่ อาหารไทย
นอนใช้กับบนอน
มีหมอลำสิ่งนำ บุญนะ กูสิบ่ไปแต่ยามกลางเว้นติบ่หึ
อันนั้นนั่นนะ อันเดินไปคือปีก่อนนั่น คนตีเวน ขาวงาม โอ้ยหมาตัวนี้เนาะ
มันเบียดไปเบียดไป
อยู่เมืองไทยมหาอันตรายอีกแล้ว เมืองไทยแสน ลูกค้าเขาใส่ลูกให้มันนะ <laughs> น้ำตรงใส่หัวคนจ้ะ
ไปนำมาสิยกเลิก บุญบั้งไฟ แฟนก็เฮิมเกิมแฟนก็หลาย
อยู่ไทยนะเขามีประกัน บั้งไฟอ่ะก็คือถ้ามันเกิดอุบัติเหตุหรือมันตกใส่อันนั้นเขาก็รับผิดชอบประกันภัย
บัตรทางคือบ่มีครับ
อาหารถูกปากหมดแล้วจานหนึ่ง
จัดไปสักหม้อสิแหละวันนี้
เอาไหมเงินไปซื้อ
อยู่ใส่ เทิงนี้
แล้วเขาจะไปเก็บไหน
เป็นยังสิบเก็บ
เก็บแล้วเขาก็จะขายกัน
อืม
หมุนเดี๋ยวเก็บมงกับปิดคุณอา
ปิดมึงกระปุกค่ะลูกมา
บอติโทรไปโทรหาสาวสุก เขาไปย่างเก็บมาให้
อืมโทรหาอีเจโลด
ทำไมไปเก็บมาเองแม่วะ
มีคนอยากกินกัน
เนี่ยบ่ดี
ต้มแล้วก็เอาขึ้นไปให้นางอย่างอย่าง
เจอนางลงมาใต้โอ้ลืมมานางนะ เรียกว่านางอะไรโอ้ย
เจนาตาลีกับคนบางราย
งานยังบ่ลงดี
มีคนตายครับ
แพงแพงอะไร
เขาว่างานดอนงานดองก็จะบ่แม่น คนบางราย
เขาบ่ทันนะ
ที่มากระลอกสองงานนะ งานยาพอกับงาน ศพน้อยไป
ที่บ้านเขามีคนเสียแบบ
เนาะ
เออเออ
อืม บุญคุณของข้าว
ไม่ช่วยทำหอดเลย น่าสื่อยังไงแดดตลอด นะ ช่วยทำให้ทองเลยจ้า นี่ค่ะค่ะ
ข้าวสองจาน ห้าเบียร์พออีกอันนั้น ผัดใบกะเพราลงมาหาปู
พรุ่งนี้เช้าอีกแหละ เอาลงมาด้วย
จะระดับเบิดพร้อมบ่มีหัวแล้ว อยู่ในหัวข้างใน
สามเดือนแล้ว
มองทางห้องน้ำก็ยังหาบ่เห็น มันบ่เคยดับจากเทื่อจะมันจักปี มีปีนี้แหละตายจนเบิด แต่มองให้น้ำนั่นแหละ เห็นโป่งยอด
ที่ฉันยังไปปลูกมาดอนกุจูนนะ
ยังมาจากแบะ
บ่ได้
อุ้ย
ปลูกต้นมะเขียบ
ท่องเที่ยวกันบ่เฮ็ดหัว
โอ้ยจะเห็นหนูไหมอืมจ่าทายมันติดก็หนูอวยนีเบิดผู้ผมไม่เห็นหนูจับไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ตลอดเลย
ดีกันหัวไป
ล่าสุดโง่กว่าหมา
มันนอนแล้วมันเพลียเนาะ
อืม
โอเคพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจ
มันหิว
หิว พบกันค่ะพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ นอนหลับฝันดีเด้อจ้าสวัสดีค่ะ